สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝรั่งฝั่งโขง คนหนองคาย อำเภอโพนพิสัย วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้อง ไปทำอะไร ไปดูอะไร คือมายืนทำหน้าแพ้แวตากแดดอยู่นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องไปดูอะไร มาไปดูกันนะคะ นี่จ้า นี่จ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า มาเบิง มาเบิง เขาเอิ้นว่า แปรงล้างขวดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ผู้ใดเคยได้เห็นบ่จ้า แปลกตามากจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เพิ่งเคยได้ยินคือกันเนาะจ้ะเนาะ ครั้งแรกของฝรั่งฝั่งโขงเด้อจ้าเด้อ เพิ่งเคยได้ยินจ้า เพิ่งเคยเห็นอีกต่างหากนะคะว่า เขาเอิ้นว่า ดอกแปรงล้างขวด หรือว่าต้นล้างขวดว่าซั่น พ่อแม่พี่น้องจ๋า ผู้ใดเคยเห็นบ่จ้า เขาจะปลูกเรียงรายไว้ เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องจ๋า สวยงามขนาดเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝรั่งฝั่งโขงก็เพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยได้ยินเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า สวยงามขนาดเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า งามคักงามแน่ เบิ่งแน่ อุ้ย เบิ่งภาพจริงเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า สะออน สะออน เพิ่นงามจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่ง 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 สีเพิ่นก็งาม ไอ้ดอกเพิ่นก็งามจ้า สวยงาม มาเบิ่งนำกันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาเบิ่งนำกันแน่ ฝรั่งฝั่งโขงเห็นว่ามันแปลกตา มันงาม ก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนำกันจ้า ตอนแรกได้ยินว่าแปรงล้างขวด ก็งงอยู่จ้า หือ เขาขี้ตั๋วบ่ ว่าซั่น แต่บ่แม่นจ้า ชื่อเพิ่นอีหลีจ้า ชื่อเพิ่นอีหลี ชื่อว่า ต้นแปรงล้างขวด หรือว่าดอกแปรงล้างขวดนี่นะจ้า เห็นบ่ ดอกเพิ่นน่ะจ้า เห็นบ่ คล้ายๆ แปรงล้างขวดนมเด็กน้อยนั่นน่ะจ้า ที่ว่า เห็นบ่ แนวล้างขวดนมเด็กน้อยนั่นน่ะจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่งดีๆ เขาก็เลยแปลว่าแปรงล้างขวดติบ่จ้า ตอนแรกฝรั่งฝั่งโขงนึกว่าสิเป็นอันแปรงล้างเป็นโตนั่นโตนี่ โอ้ย เว้าไปแล้วก็แต่อยากหัวเนาะจ้าเนาะ <laughs> ก็คนบ่เคยได้ยินได้เห็นเนาะจ้าเนาะ พอเบิ่งไปเบิ่งมา อ๋อ ดอกเพิ่นจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ดอกเพิ่น เพิ่นก็จะเป็นคล้ายๆ ไอ้แปรงล้างขวดนมเด็กน้อยนั่นน่ะจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่งๆ สังเกตเบิ่งดีๆ แม่นบ่จ้า คือเนาะจ้าเนาะ คือแปรงล้างขวด ไอ้ขวดนมเด็กน้อยนั่นน่ะจ้า สวยงาม เขาปลูกเป็นแถวเรียงรายเลยเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า สวยอีหลี งามอีหลีจ้า สะออนจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า สะออน สะออน เห็นบ่นี่จ้า นี่ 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 เบิ่งดีๆ สีเพิ่นก็สดสวยงามอย่างขนาดเลยจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ลมพัดเพิ่นปลิวแว่ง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 อยู่ โอ้ย สีสันสวยสดงดงามจ้า ผู้ใดบ่ทันได้เคยฮู้เคยเห็นก็มาเบิ่งอยู่นำฝรั่งฝั่งโขงเด้อจ้า ฝรั่งฝั่งโขงก็เพิ่งเคยได้ยินได้เห็นคือกันจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ได้ยินแต่เพิ่นว่า นึกว่าแม่นเพิ่นเว้าเล่นเนาะจ้า นึกว่าเพิ่นขี้ตั๋วแหม นี่จ้า ดอกเพิ่นเบิ่งใกล้ๆ จ้า นี่ นี่ คล้ายๆ เลยเนาะจ้า คล้ายๆ แปรงล้างขวดนมเด็กน้อยนั่นน่ะจ้า เว้าง่ายๆ ก็คล้ายๆ แปรงล้างขวดนมเด็กน้อยนั่นน่ะจ้า ก็สิมาจากไอ้ มันคือแปรงล้างขวดนมเด็กน้อยนั่นน่ะติจ้า เพิ่นก็เว้าว่าแปรงล้างขวดเนาะจ้าเนาะ สวยงามอย่างขนาดเลย เรียงรายพุ้นน่ะจ้ะ อันใดแปลกหูแปลกตาก็งามเนาะจ้ะเนาะ สีสันเพิ่นนำจ้ะ น่ะ ลมจ้ะ ลมพัดวีวีอย่างสวยงามเลยจ้ะ เบิ่งใกล้ๆ ยิ่งสวยงามเด้อจ้ะ นี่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  เบิ่ง เบิ่ง สิจับให้เบิ่งจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า จะจับให้เบิ่งนี่ ขนหยุยๆ จ้ะ ขนนุ่มๆ หยุยๆ คือบ่จ้ะ คือเลย คือแปรงอันล้างขวดนมเด็กน้อยน่ะเนาะจ้ะเนาะ สวยงามเลยนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้ฝรั่งฝั่งโขงก็พาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งดอกไม้แปลกๆ ต้นแปลกๆ ชื่อแปลกๆ เนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจ ให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ มื้อนี้ก็ไปละจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ